สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมดีเจนะแอมพีครับ นี่อยู่กันใน map อีเว map เวอร์ชันมีคนเล่นด้วย เออวันนี้เราจะมา แก้แค้น แบบนี้ ที่มันเคยรังแกฉันไว้ มันน่าจะจำไม่ได้แล้วแต่ ตอนนั้นอภัยยับเลย โปร่งใสอ่ะ คือ โอเค โอ้โห คุณผู้ชม มันตามอยู่ อ้าว เน็กบอร์ดยังพยายามไล่ เน็กบอร์ดยังพยายามไล่ แต่ไม่เป็นไร เพราะผมเป็นนักจู วิ่งซิกแซก น่าจะไม่ช่วย โอ้โอ้ เดี๋ยวมา โอเคครับผู้ชม โอเคครับ เออ คุณผู้ชม ว้าว มีเนาะ ไม่มีเนาะ มันไม่กระพีเลยสิครับ เชื่อเฮ้ย ทำไม ไม่ได้ โอเค มันตามมาโอ้ย เดือ คุณผู้ชมแพ้มาเลย อืมอืม อืม อืม โอ้ยเลย ทะเลทราย ตอนที่ว่าพาไปที่อยู่ใจกลาง โอเคครับคุณผู้ชม โอเคครับ โอเคครับตอนนี้เรา ป่วยเลยนะ พักสักครู่ต้องมาพักกับเพื่อน นี่ครับ นี่ เน็กบอร์ดสปาเราอยู่ไกล จากเรา เราก็ตรงนี้เราก็เห็นเน็กบอร์ดสปา อยู่ตรงนั้นแหละ ฮะ ตาลาเล่เหรอตาลาเล่เฮ้ยผมตก ผมตก โอ้ โห โรโรโร แล้วก็ นี่ นี่ก่อน ไม่ ไม่ เดี๋ยวผู้ชม เดี๋ยวผู้ชมโอ้ตาลาเล่ โอ้จะช่วยอะไรไม่ได้เพื่อนตอนนี้ เดี๋ยวผู้ชมผู้ชมโอ้ วิ่งสิรออะไร วิ่งสิรออะไร กระข้ามหลังคา ลอยขึ้นฟ้า แล้วรีบหนีไป ก่อนที่แต่ละเล่จะตามมา วิ่งอย่างสุดความสามารถ ไม่เดี๋ยวเรามันเสียงทุ่งทุ่งทุ่ง ขึ้นมาแล้วแล้วก็ นี่เหยียบอันนี้แล้วจะกระเด็นไง อ้าว นี่เลยผมว่าน่าจะใกล้เข้ามาแล้ว ต้องวิ่งหนีกันนะเพื่อน ผมดูก็ไม่ท้าทายนะสิ เฮ้ยเจ้า อืม มันตามมาแล้ว บูทก่อน อืมครับ มันขึ้นมาไม่ได้ ก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห วิ่ง วิ่ง เฮ้ย ไม่ถึง โอ้ โอเคครับคุณผู้ชมคุณผู้ชม อืม แล้วเออ เดี๋ยว เอาตายแล้ว เหรอ เอา เราตาย อืม นี่ ตอนนี้ก็มา ต้นแปลงผู้ชาย เราจะตั้งนับเป็นผู้ชาย ให้ได้สติรู้แล้ว ว่าเราใช้คอมโบขนาดไหน จะมาแล้วแหละ ฮะที่ที่เกิด ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ นี่กัน นี่ไม่ใช่งานที่ดีเท่าไหร่ ไปตรงนั้นได้ พอเราไปตรงนั้นได้เราก็จะชนะ อยู่ชนะก็พอ โอเค มันก็มาได้ใช่ไหม ก็ฉันตกลงมาจาก หลังคาเราเท่าไหร่แล้วนะ วิ่ง ฟูดฟูดสปีดฟูดเออเมื่อกี้มันตัวอะไรนะเมื่อกี้ตัวอะไรนะ เราต้องสปีดรู้แต่ไม่หยุดมั้ง เฮ้ย ลิงป่าเลยวะเนี่ย นั่งหนีเนี่ยไม่ปัดเนี่ย โอ้ไอไอดวงตามันตามมา ไปสิ no โอ๊ยต้องอุ้มเขา โอเค มาเลย ไม่ แล้วผู้ชม มีชื่อ ไอได้ เฮ้ย นี่ก็ได้ก็ได้ นี่เอามา เอา เราจะเราจะได้ โอ้ แบบนี้ก็ไม่ลุ้นนะสิ แต่ยังไงเราก็คงจะตายไปดี แต่เราจะลง ไม่ ไม่ เอ๊ะเฮ้เฮ้ หนี นี่คือการหนีที่เร็วที่สุด ที่ฉันทำได้ตอนนี้ รักษาความเร็วไว้สิบแปดนี่แหละ มันจะพอหนีทัน อะไรยกมันแต่มันจะมีตัวตามมาอยู่ เร็วขึ้นอีก เร็วขึ้นเออ มาสี่สิบแปดแล้วไป เฮ้ยอย่า เออ เกือบไปไม่ได้ ร้อยเองนะ เจ้า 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 โอเค โอ้ ได้ได้ โอ้ย อาฉันเก่ง ถ้าเกิดมาผมไม่เลิกช่วยผม ไม่ต้องแต่ ผมคนนี้ต้องเลิกช่วยแล้ว โออีอาโออาอาโออีอา เด้งเด้ง เอาได้แบ็คไซด์เลย โอ้ย อะไรกัน เร็วมากเร็วมากดูความเร็วคุณไปช่วย ตอนนี้เราก็เร่งสปีดสุดไม่ได้ แม้จะสุดทางกันแล้วเออ ยากจัดเลย มันเร็วมาก เรารับมันไม่ได้ แต่เราก็แพ้มันไม่ได้ เถอะ ยังรอดอยู่นะ ไม่ยอมให้ใครตายอีกแล้ว ต้องรีบวิ่งเข้าไปตายเฮ้ยเพื่อนรับเราหน่อยเออ เฮ้ยเพื่อนนะมันอันตรายเสี่ยงนะ เฮ้ย เออนั่นไง นายช่วยเราได้ปะออกมาแล้ว อ่ะ แอบ เราต้องช่วยดิ ช่วยเราเถอะนะ เขารับแล้วหนึ่ง ไม่มีใครช่วย เขาต้องรอช่วยเราหน่อย เถอะนะ เออ นายไม่ช่วยหรอ ฮะ อะไรขึ้นมา อืม ไม่ แล้ว ไม่ฉัน ฉันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยทุกคน ไม่มีใครรอด อืม เราตาย อีกแล้ว ไม่ได้
เฮ้ยใจกินยานะ
เรา โอเค นี่ เป็นเลยแล้วสิ่งที่จะให้เราซื้อ กินยาแล้วนะครับ โอเคแล้ว กินได้มาทันเวลาพอดี เฮ้ยดูเลย โอ้เกมนี้ ต้องเกมนี้มา โอ้ย E R คีย์บอร์ด โอเค เฮ้ย วัด ยิงไม่ได้ เกิดขึ้นมา เกิดแบบนี้แล้ว เกิด แล้ว ตอนนี้ก็ปลอดภัย คนที่คิดว่าตัวเองปลอดภัยนะ ไม่ใช่สกายช่องเรา ช่องเรามันได้ มันเราตาย ไม่ได้ ค่ะ ดีนะรอดไปได้ ผมว่าจะใช้ไม่เป็นหรอก โอเค ลองใช้ไปดูนะ แต่เรายังเอาตัวเองให้รอดเลย หนีให้ได้ก่อน เราเรา อืมต้องลงไปช่วยคนแล้วกันนะ มันจะเกิดในห้องนี้ มันจะเกิด วันนี้ อยู่ไหนกัน ไม่ใช่ มันเกิดนะเหมือนเดิม แต่เราก็ต้องระวัง มาแล้วล่ะ ถ้ามีคนล้มเราต้องช่วย ไม่ โน่ใครวะคืออะไร เฮ้ย
Wheatley Crab. Stop hitting yourself! Stop hitting yourself!
แล้วไปทำไมอ่ะ แล้วเราไปทำอะไรกันแน่ เฮ้ยถึงเตียงด้วย หิวแล้วหน่อย โอเค
You call this resisting arrest?
เด้ง ปีน นี่ปีนได้เหรอ
Wheatley Crab.
โอ้
Wheatley Crab.
เขาตายเลย
Wheatley Crab.
มา ขึ้นหลังแล้วมา เราจะพานายไป ในที่ที่ปลอดภัย ปลอดภัยแล้วกันนะ เฮ้ย มันตามไม่ได้แล้ว โอเคครับคุณผู้ชมเจอเจอเจอ โอเคครับคุณผู้ชม คุณผู้ชม โอ้ยอ้าโอ้อ้า อะไรนะอะไรนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ หนีหนี หนี หนี โอเคครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ